สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คลิปที่แล้วเราคุยกันไปแล้วว่า เราจะไม่ทิ้งกันไปนานนะครับ ก็มากันต่อเนื่องเลยคลิปนี้ยังอยู่ที่เก่าอยู่ครับอยู่กับเกมเหมือนกัน
ครับ อยู่กับอีเดนเหมือนกัน
นะครับ อยู่กับ Eden เหมือนกันนะครับ ทีนี้เมื่อคลิปที่แล้วเราอยู่ในห้อง
ครับ อ่าฮะ
เล่นในห้องเล็กๆนะครับ อันนี้เราโตแล้ว ขึ้น stage เลย EC15 นะครับก่อนที่จะเป็น EC15 เนี่ยถอยหลังไปนิดนึงEden เนี่ย ซีรีส์ที่เขาสร้างชื่อที่ดังมากในอเมริกาเนี่ยนะครับ
ครับ
ชื่อว่ารุ่น World Tour
อืม
World Tour เนี่ย World Tour จะเป็นหัวแอมแบบ หัว turn
ครับ
หัว turn แยก cabinet ต่างหาก อันนั้นจะดังมากนะครับฝรั่ง ถ้า เราลอง search ประวัติดูว่ามีขนาดมีencyclopedia เลยนะ มีใน encyclopedia เลยนะฮะแอมยี่ห้อ Eden เนี่ยนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ on stage นะครับ EC15 เหมือนเดิม เขาบอกว่า มัน easy adjust easy tuning ปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นได้ค่อนข้างกว้าง คือไม่ไปโฟกัส ไม่ใช่ล็อกจ๋า ไม่ใช่แจ๊สจ๋าหรือเมทัลจ๋า เขาบอกว่าที่เขาบอกมาระบุมาในคู่มือก็คือแจ๊ส country แล้วก็ heavy rock ถือว่าเป็นอะไรที่มันกว้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีเบสหลายตัวนะ แต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนหัวแอมนะ อันนี้เหมาะใช่ไหม
ครับหมุนแค่ไม่กี่ตัวครับหมุนแค่ตัวเดียวก็เปลี่ยนแล้วครับคาแรคเตอร์เปลี่ยนเดียว
แล้วก็สเปค 150 วัตต์
ตัวนี้
นะครับ
น่าจะเป็น180วัตต์ครับ
โอ้ 180 วัตต์นะครับ
180 วัตต์ดอก 15นิ้ว
แล้ว ดอก 15 นิ้ว
ครับผม
นะครับ ก็มี enhance control EQ 3 band แล้วก็มีMist
อ่ะฮะ
Width มีตัวกวาดเสียงกลางนะครับ
อิสวิส ครับผม
มี stereo media input นะครับ input ได้เป็น stereo ด้วยนะครับ แล้วก็มี headphone output มี tuner output effect loop
ครับ
DI output ที่เป็น XLR คือเป็นสายไมค์มาเสียบได้เลยนะครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ รวมแล้วอยู่ที่ 19.5 กิโลกรัม
ก็ผมว่าสมกับ แรงขับมันนะครับ180วัตต์ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ
แล้ว งานเขาโอเคนะ
โอเคครับงาน
งานดูไอตัว finishing ภายนอกที่เป็นพรมแบบกำมะหยี่นะฮะ แล้วก็ อันหนึ่งที่เป็น ข้อด้อยของแอมหลายๆยี่ห้อ แต่ยี่ห้อนี้จะไม่เป็นก็คือ ไอ้รอยต่อวัสดุเนี่ย พอนานๆกาวมันจะหลุด แต่อันนี้เมื่อกี้ผมพยายามหา มันไปต่อไว้ตรงไหน
ช่วงรอยต่อของพรม
เออ
นะครับที่พูดถึงอ๋อ
เขาเอาไปซ่อนแล้วพับไว้ข้างในเลย มันไม่หลุดแน่นอน อันนี้มันไม่หลุดแน่นอนนะครับ
ใช่ใช่ครับอันนี้ถ้าเกิดใช้งานนานๆไป
ใช่ไหม
มันจะเปิดออก
เออมันจะเปิดออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปฟังนะครับ ที่ว่า ซาววาไรตี้เนี่ยนะครับ ปรับได้กว้างขนาดไหนในแต่ละสไตล์นะครับเดี๋ยวให้เกมโซโล่ให้ฟังสักนิดหนึ่งแล้วก็ประกอบกันเราจะมีการเดี๋ยวมีแคปหน้าจอไอ้ตรงที่เราปรับปุ่มไว้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากได้ไปลองซาวแบบนี้เจ๋งนะปรับแบบไหนนะครับมีให้ด้วยครับเอาลองไปฟังกันดู
ครับผม
ครับนั่นก็เป็น ซุ้มเสียงของ แต่ละสไตล์ที่เกมปรับเกมพยายามปรับมีอะไรบ้างนะไม่ยิ่งมีแบบป๊อป
อ่าฮะ ครับผมมี sound ที่แบบใช้ slap
อ่าฮะมีแบบฟังหน่อย
เอาออกล็อกๆหน่อย ครับผม
แล้วก็ไปเมทัลแบบปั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 บ ก็น่าฟังอยู่เหมือนกันนะครับที่สำคัญพอย้ายฐานการผลิตมาแล้วเนี่ยราคาจับต้องได้เลย
อ่าฮะราคา
นะครับอย่างเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่ถึง 20,000
ไม่ถึง20,000ใช่ไหมครับตัวนี้
ลดแล้วไม่ถึง 20,000
อืม จริงๆจากน้ำเสียงที่ผมเล่นไปในเมื่อกี้นะครับ180วัตต์นี่ผมว่าตัวนี้ตกน่าจะ20,000ต้นๆ
โอเค
น่าจะได้อยู่นะตัวนี้
คงจะเป็นอะไรที่ทำตลาดก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนเบส โดยเฉพาะที่เป็น มืออาชีพแล้วว่าตัวนี้คงจะไปซ้อมในห้องข้างบ้านมันถล่ม <laughs> แน่นอนนะครับแล้ววันนี้ผมพารวยเติมแต่รัฐกับ
เกมครับผม
จากร้าน Music Support ร้านของคนมีไฟหัวใจมีฝันลากันไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ